และนี่คือ tier list ไข่ในเกม Grow a Garden ทั้งหมดแต่ละตัวเนี่ยจะโหดขนาดไหน หรือแต่ละตัวจะกากขนาดไหน ก็ไปดูกันได้เลย แล้วไหนใครยังไม่ได้คิสเน่บ้าง เพียงแค่กดไลค์กดติดตามคิสเน่อาจจะเป็นของคุณ แล้วใครที่สนใจไก่ฟาร์ม ก็ไปดูได้ที่มองยูเกมเซ็นเตอร์และตอนนี้เราก็อยู่หน้า tier list ของเราแล้วนะทุกคน เราจะแบ่งเป็นสี่อย่างด้วยกัน อย่างแรกก็คือโหด อย่างที่สองก็คือเก่ง และต่อมาก็คือพอใช้ และสุดท้ายก็คือกากนั่นเอง ซึ่งปัจจุบันแล้วนั้น ไข่ทั้งหมดในเกมมีถึง สิบหก ตัวด้วยกัน ก็เยอะอยู่แล้วนะ รวมทั้งไข่ปกติแล้วก็ไข่อีเวนต์ด้วย แล้วก็มาดูกันที่ตัวแรกเลยนั่นก็คือ Legendary ไข่ เจ้าไข่สีส้มตัวนี้ ซึ่งตรงๆก็คือให้กากละกัน เพราะมันไม่มีตัวอะไรน่าสนใจเลยโคตรกากอะ่ะ แล้วต่อมาก็ที่ติดติดๆกันก็คือ Rare Egg นั่นเอง ตัวสีน้ำเงินตัวนี้ของที่อยู่ข้างในก็ไม่ได้มีอะไรน่าสนใจเท่าไหร่อะนะ ถึงหน้าตามันจะน่ารักก็เหอะ งั้นก็ไปอยู่ข้างๆกันนะ <laughs> อยู่กากละกัน แล้วต่อมาแล้วต่อมาก็คือ Uncommon Egg นะ อันนี้ไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่แฮะ แต่ว่าในตัวของมันเหมือนจะมีกระต่ายดำไก่แล้วก็แมวกวางใช่ไหม โอกาสเท่ากันหมดด้วยมันก็ดีอยู่แหละ แต่ว่ามันไม่เห็นมีตัวไหนที่มีความสามารถเจ๋งๆเลย เพราะฉะนั้นก็กาก และตัวต่อไปก็เป็นไข่ที่อยู่ในกิจกรรมปัจจุบันของเรานั่นก็คือเซนเอกเจ้าตัวนี้ของมาใหม่ คือตัวละครทุกอย่างที่มันอยู่ข้างในอ่ะมันน่าสนใจหมดเลยเว้ย สัตว์ต่างๆ แบบความสามารถแต่ละตัวก็คือได้ใช้ บางตัวอาจจะไม่ได้ใช้บ้าง แต่ก็ยังมีคิสเนะที่โคตรโกงแล้วก็โคตรหายากอยู่ด้วยนะ ส่วนตัวก็อาจจะให้ เอ่อ โหดละกัน อยู่ตรงนี้ละกัน อาจจะยังไม่ตก meta เพราะมีคิสึเนะไง เออ แล้วต่อไปนะคะ นั่นก็คือไข่ผึ้งนั่นเองกับกิจกรรมผึ้งที่เพิ่งผ่านไปได้ไม่นานนี้เนาะ ซึ่งตัวไข่ของมันก็เหมือนจะมีผึ้งหลายชนิดด้วย แล้วก็มีไข่นี้มีราชินีผึ้ง ส่วนตัวคิดว่าปัจจุบันมันอาจจะไม่ได้สำคัญขนาดนั้น เพราะว่ากิจกรรมผึ้งมันหายไปแล้ว เรื่องการผสมเกสรอาจจะไม่ต้องมากขนาดนั้น และความสามารถอื่นๆก็ไม่ได้น่าสนใจ ส่วนตัวเราให้ เอ่อ พอใช้ละกัน คือมันก็ยังได้อยู่ แต่มันก็ไม่ได้เก่งเลยอะแล้วต่อมาก็คือ Night Egg นะคะ ไข่กลางคืนสีม่วงตัวนี้ก็ทุกคนน่าจะรู้อยู่แล้วว่าไข่ตัวนี้เนี่ยมันมีแรคคูนอยู่ข้างในไว้ทุกคน ทุกคนชอบแรคคูนกันมากเพราะแรคคูนมันขี้โกง ทุกคนก็ตามหาแรคคูนกัน แล้วก็ตัวอื่นๆที่อยู่ในไข่นี้อย่างกบนะคะ กบเขียวกบน้ำเงินก็ช่วยได้เยอะ ความสามารถมันก็ดีหลายตัว ส่วนตัวเราให้มันเอ่ ลังเลใจระหว่างเก่งกับโหด แต่ raccoon มันหายากนะเว้ย งั้นโหดละกัน โอเค แล้วต่อมาก็คือ Anti Bee Egg ก็คือไอไข่ผึ้งสีแดงเนี่ยแหละ ซึ่งตัวเด็ดๆของมันในไข่นี้นั้นก็คือ Disco Bee ใช่ไหมฮะ มันจะสามารถทำให้ไปติดกลายพันธุ์ดิสโก้ได้ มันก็โอเคแหละ แต่อีกตัวหนึ่งที่ทุกคนตามหานั้นก็คือผีเสื้อตัว butterfly ที่ทำให้ติด rainbow ได้ ก็ถือว่าค่อนข้างโอเคนะ แต่ยังอาจจะไม่ได้โดดเด่นเท่าแบบ raccoon หรืออะไรอย่างนั้น เพราะว่ามันโอกาสมันออกง่ายด้วยแหละ หรือเปล่า ทุกคนได้กันไหม แต่ส่วนตัวเราได้มานะ ให้มันอยู่ในระดับเก่งละกันยังไม่ถึงโหด เก่งนะ แล้วต่อมาก็คือข้างๆกันเลยคือไข่โอเอซิสนั่นเองตอนอัปเดต เอ่อไดโนเสาร์ยุคแรกๆ ซึ่งตัวนี้ที่คนตามหากันก็คือ Fennec Fox จิ้งจอกเฟเนตความสามารถมันตอนนี้คิดว่าตอนแรกอะคิดว่ามันจะโหดมากเลยเว้ยความสามารถของมันแต่ตอนนี้ไปไปมาๆมันไม่ได้เก่งขนาดนั้น คือถ้าเทียบกับจิ้งจอกแบบจิ้งจอกแดง เราคิดว่าจิ้งจอกแดงอาจจะดีกว่าก็ได้ มันไม่ค่อยดีเท่าไหร่ แล้วตัวอื่นก็ไม่ค่อยดีเหมือนกัน งั้นเราขอให้ Oasis Egg อยู่ระดับกากแล้วกันนะทุกคน <laughs> ขอโทษทีนะเอาแล้วต่อไปนั่นก็คือไข่ไดโนเสาร์ตอนซีซั่นสองหรือว่าตอนรอบสองของไดโนเสาร์นั่นเองที่มีสไปโนซอรัสเป็นตัวที่หายากที่สุดเนาะ ความสามารถของมันก็น่าสนใจตัวอื่นมันก็น่าสนใจเหมือนกันแต่บางตัวมันอาจจะยังไม่ค่อยได้ใช้ขนาดนั้นแบบความสามารถเดิมๆซ้ำๆแค่เปลี่ยนคำพูดนิดๆหน่อยๆส่วนตัวนะ ส่วนตัวเฉยๆอย่าว่าเราเลย แต่ถ้าเราตกอะไรเรื่องความสามารถของสัตว์ไปก็สามารถเม้นบอกได้ ซึ่งสไปโนซอรัสมันก็โอเค มันทำให้สุ่มกลายพันธุ์ได้ใช่ไหมล่ะ เราคิดว่ามันอยู่ในระดับพอใช้ เอ๊ะ ไม่ขนาดนั้นนะ งั้นเก่งละกันตัวนี้จะอยู่ระดับเก่งแต่ยังไม่ได้โหดนะแล้วต่อไปก็คือไดโนเสาร์รอบแรกนะ ที่มีตัวของทีเล็กหายากที่สุดก็คือ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งมันก็ความสามารถมันก็เกี่ยวกับการกลายพันธุ์ซะส่วนใหญ่มันก็คล้ายๆกับสไปโนซอรัสแหละ แต่ตัวอื่นก็น่าสนใจกว่าตัวไข่ที่แล้วนะ เพราะตัวนี้มันมีโอกาสที่ช่วยได้เยอะกว่าแบบหลายๆตัวอย่างแรปเตอร์ไทรเซราทอปหรืออะไรอย่างนี้ และอีกอย่างคือเป็นไดโนเสาร์ยุคแรกคือมันเท่ <laughs> เหตุผลง่ายๆ งั้นเราขอให้มันอยู่ในระดับ เออเก่งเก่งละกันใกล้ๆกันเนาะอยู่เหมือนกันเลย แล้วต่อมาก็คือ Paradise Egg นะ เจ้าตัวนี้ก็จะมีนกกระจอกเทศนกยูงคาปิบาร่าปลาหมึกแล้วก็นกสีแดงนะ ทุกคนก็อาจจะอยากหาคาปิบาร่ากันใช่ไหม คือปลาหมึกอะไม่ค่อยมีคนสนใจเท่าไหร่เลย หรือว่าทุกคนชอบปลาหมึกชอบอะไรในไข่นี้กันดีกว่า เออเราคิดว่าไข่นี้มันก็เก่งนะ แต่มันไม่ได้ขนาดนั้น งั้นอยู่ตรงพอใช้ละกัน แล้วต่อมาก็คือเอ่อ Rare Summer นะคะ ไข่สีฟ้าๆอันนี้ ซึ่งในตัวไข่เนี่ยมีหลายตัวมากเลยที่น่าสนใจอย่างเออนกทูแคนไอ้นกสีดำแล้วก็มีเต่าทะเลด้วย ซึ่งหลายคนก็ตามหาเจ้านกทูแคนกันซะส่วนใหญ่นะที่อยากจะได้เพื่อให้แบบว่าพืชเราตัวใหญ่ขึ้นให้สัตว์ใหญ่ขึ้นอะไรอย่างนี้ คนก็ตามหากันแล้วหาก็ไม่ยากด้วยทุกคน แล้วไข่นี้ก็หาไม่ยากอีกว่ามีแต่เรื่องดีๆ งั้นเราคิดว่าเราให้อยู่ในระดับเก่งละกัน Common Summer Egg นะ
ต่อไปก็คือกัน
ไข่สีเขียวๆก็จะมีปลาดาวนกนางนวลแล้วก็ปู เราชอบปูมาก แล้วก็ปลาดาวก็หาง่ายมาก แล้วปลาดาวก็ค่อนข้างจะดีเนาะ ก็เราให้ระดับพอใช้ละกัน ต่อมาก็คือไข่แมลงที่เห็นกี่ทีก็ต้องกดซื้อตลอดเวลา ไข่แมลงที่น่าสนใจมากๆเลยก็คือแมลงปอนั่นเอง เพราะแมลงปอ skill มันขี้โกง และแถมก็ ติด ทองได้แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ แถม cooldown ก็ยังน้อยมากๆอีกด้วย ส่วนตัวคือตัวอื่นเนี่ยไม่น่าสนใจเลยมีแต่แมลงปอมันเลยทำให้ไข่ใบนี้สุดยอดมาก แล้วเราก็จะให้ไข่ใบนี้อยู่ในระดับที่เก่งนั่นเอง แล้วต่อไปก็คือไข่ในตำนานสีส้มๆตัวนี้ก็พอๆกันกับไข่เมื่อกี้เลย เพราะว่าตัวอื่นไม่ได้น่าสนใจ น่าสนใจคือตัวเดียวคือจิ้งจอกแดงนั่นเอง ก็อยู่ในระดับเก่งเหมือนกันนะจ๊ะ แล้วต่อไป Common Egg นะคะ อันนี้คือกากนะคะ อย่าไปคุยกับมัน แล้วก็จบไปแล้วนะคะสำหรับ tier list ไข่ทั้งหมดในเกม Grow a Garden ซึ่งในอนาคตเนี่ยคงจะมีไข่ใหม่ๆเพิ่มมาเยอะเลย เราก็ค่อยจะมาดูอีกทีว่าแต่ละตัวเนี่ยจะอยู่ tier list อะไร และนี่ก็จะเป็น tier list ของเราทั้งหมดนะ เป็นความเห็นส่วนตัวของช่องนี้ และถ้าเพื่อนๆเนี่ยคิดว่าแต่ละตัวเนี่ยควรจะอยู่ระดับไหน ตัวนี้ควรจะโหดมากกว่านี้ หรือตัวนี้ควรแบบกากไปเลยก็สามารถพูดคุยกันได้เลย
แล้ว
ใครที่สนใจไก่ฟาร์มเนี่ยก็แวะไปดูได้ที่มองยูเกมเซ็นเตอร์ด้วยนะจ๊ะ แล้วสำหรับวันนี้ก็ใครที่คิดเห็นยังไงก็อย่าลืมคอมเมนต์ด้วยนะ เอาไว้เจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย